SMG Journey D Plus.
โรงแรม Siam at Siam Design Hotel กรุงเทพ ตั้งอยู่ใจกลางเมือง บนทำเลอันโดดเด่น ที่สามารถมองเห็นสนามกีฬาแห่งชาติ กับคอนเซปต์ที่เต็มไปด้วยงานศิลปะและการออกแบบ ด้วยแรงบันดาลใจจากสีสันของกรุงเทพมหานคร ก่อตั้งขึ้นเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบ มีห้องพัก สองร้อยยี่สิบเอ็ด ห้อง ที่ออกแบบอย่างมีเอกลักษณ์ พร้อมวิวอันสวยงามที่เต็มไปด้วยเสน่ห์ของย่านเมืองเก่าและย่านช้อปปิ้ง เพื่อตอบสนองความต้องการของนักเดินทางยุคใหม่ เราแบ่งปันการเฉลิมฉลองงานศิลปะการออกแบบ ความสนุกสนาน และความประหลาดใจ และแน่นอนว่าเราพร้อมที่จะส่งมอบประสบการณ์ที่แปลกใหม่นี้ ให้คุณได้ดื่มด่ำไปกับบรรยากาศที่ผสมผสานของเราอย่างเต็มที่ ห้องพักแต่ละห้องมีความแปลกตาที่มาพร้อมความสะดวกสบาย การตกแต่งบนผนังภายในห้องพัก ได้รับการออกแบบพิเศษจากศิลปินไทยที่มีชื่อเสียง ทุกรายละเอียดถูกคิดขึ้นเพื่อเพิ่มประสบการณ์ในการนอนที่ดีกว่า รวมถึงเพิ่มสีสันให้กับการเข้าพักของคุณ ถัดมาที่ชั้น สิบเอ็ด พบกับสระว่ายน้ำสไตล์ไม่เหมือนใคร เป็นพื้นที่สำหรับพักผ่อน ใกล้ๆกันยังมียิม พร้อมอุปกรณ์ครบครันสำหรับผู้รักการออกกำลังกาย ให้ได้ใช้เวลาอย่างเต็มที่ ชิมชิม ตั้งอยู่ชั้น G เป็นทั้งร้านอาหาร คาเฟ่ แกลเลอรี่ และ workshop space ให้ผู้คนมารับประทานอาหารอร่อย ท่ามกลางงานศิลปะ บริการทั้งมื้อเช้า กลางวัน และมื้อเย็น รวมถึง brunch ตลอดทั้งวัน เสิร์ฟอาหารจานใหญ่ เหมาะสำหรับมื้อสบายๆ กับครอบครัวหรือเพื่อนฝูง แกลเลอรี่ของชิมชิม ยังจัดแสดงผลงานสุดสร้างสรรค์จากศิลปิน ที่จะหมุนเวียนไปตลอดทั้งปี ทาน ห้องอาหารโมเดิร์นไทยไฟน์ไดนิ่ง ตั้งอยู่บนชั้น ยี่สิบห้า ได้รับคัดเลือกอยู่ในมิชลินไกด์ประเทศไทย ประจำปี สองพันยี่สิบสอง สร้างสรรค์โดยเชฟเทพ มนเทพกมลศิลป์ ผู้หลงใหลในเสน่ห์วัตถุดิบพื้นถิ่นของไทย พร้อมสนับสนุนความมุ่งมั่นของเกษตรกร และคงไว้ซึ่งความยั่งยืนของอาหารไทย เมนูอาหารถูกปรับเปลี่ยนไปตามฤดูกาล ตัวห้องอาหารมาพร้อมวิว หนึ่งร้อยแปดสิบ องศา ที่จะสะกดสายตาทุกคู่ Paradise Lost Rooftop Bar บนชั้น ยี่สิบหก กับคอนเซ็ปต์การตกแต่งแบบ Neo Tropical Cocktail Bar โดดเด่นด้วยสีสันและการออกแบบที่ไม่เหมือนใคร เหมาะกับการขึ้นไปชมพระอาทิตย์ตก และวิวมุมสูงของกรุงเทพมหานครแบบ สามร้อยหกสิบ องศา พร้อมจิบคราฟต์ค็อกเทลจากส่วนผสมของวัตถุดิบไทย เสิร์ฟพร้อมอาหารจานอร่อย สนุกกับดนตรีโดยศิลปินอิสระที่ออกแบบมาเพื่อ Paradise Lost โดยเฉพาะ สำหรับเราการบริการคือการส่งมอบสิ่งที่ดีที่สุด นอกเหนือจากการปฏิบัติต่อผู้อื่นด้วยใจที่เต็มเปี่ยม ยังพร้อมส่งมอบแรงบันดาลใจ เพื่อให้แขกของเราได้รับสิ่งที่ดีที่สุดตลอดการเข้าพัก และรอไม่ไหวแล้วที่จะแบ่งปันความตั้งใจของเรากับคุณ